มาครับเพื่อนๆน้องๆวันนี้มาช้อนปลากัดในร่องสวนกับพี่เซนเอกกันดีกว่าครับวันนี้พี่เซนเอกจะหาตัวเมียไปต่อสายเป็นแก้มแดงนะครับว่าจะหาตัวเมียแก้มแดงลายกระโดงแน่นๆไปต่อสายแก้มแดงสักหน่อยครับไปครับไปดูกันเลยว่าวันนี้เราจะได้ตัวไหมมาครับเพื่อนๆนี่เลย ที่พี่เซนเอกมาถ่ายให้ดูนะว่ามีปลากัดอยู่ตรงนี้เต็มหมดเลยนะครับพี่เซนเอกก็จะไม่ลงเยอะนะวันนี้จะช้อนเอาข้างๆนี่เลยนะครับพอน้ำมาลดไปเยอะแล้วนะครับ ตักแรกตักสองน่าจะได้ตัวแล้วตรงนี้นะ อึ๊บ อ่ะนี่เป็นไงเพียบสิเพียบสิ เพียบสิเห็นปะ เพียบสิ เพียบสิ เดี๋ยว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 โดดเดี๋ยวมันโดดนี่เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวโดด เอาไงดีเอาตัวใหญ่ๆหน่อยแล้วกัน เล็กๆเล็กๆเพียบเลยปะ ว่าเล็กๆเพียบเลยเนี่ย ตักเดียวเนี่ย อ่ะเดี๋ยวใส่ไปก่อน โอ้ยโดดหล่นสงสารมันเอา
เอา
นี่โดดหล่นสงสารมันเก็บไปแล้ว แล้ว เอาโดดไปแล้ว
ไปไหนแล้ว
นี่นี่นี่ นี่เห็นไหมดูใกล้เห็นไหม นี่ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าลายกระโดงจะแน่นไหม อึ๊บ อึ๊บ โอ้ย นี่นะ ไปไป
นี่ เด้ง
นี่ ฮึบ ไปไป โอ้ยลูกมันเต็มเลยอะออกลูกออกหลานเต็มเลยนะ เนี่ยหัวสั้นๆนะปลากัดทั้งนั้นแหละ ในบ่อนี้ยังไม่เคยเจอปลากิมไอ้ต้องบอกกันก่อนใครที่บอกปลากิมปลากิมเองดูปลากัดป่าไม่เป็นนะเองก็บอกปลากิมปลากิมปลากิมแหลกเลยในบ่อนี้ยังไม่เคยเจอปลากิม อืมนะหัวสั้นๆเงี้ยปลากัดทั้งนั้นแหละแต่เป็นลูกมันบางทีเป็นตัวเมียนะ มีอีกไหม เดี๋ยวดูก่อนนะทุกคน อยากจะได้ตัวเมียนะ ลายกระโดงหลังสวยๆอ่ะ เธอมีตัวช่วยดูหน่อยนะ ตรงนี้หน่อย นี่มีแต่ว่ามันเล็กอยู่เราอยากได้แบบ แม่พันธุ์ไปเลย ไม่มี โอ้ยตกใจ มันมีตัวเล็กๆนะแสดงว่า แสดงว่าไอ้ชุดพวกเนี้ย มันเป็นชุดลูกมัน มีเพียบเลยล่ะ ถ้าทางนี้ไม่ได้ต้องไปหาหลังสวน อุ้ยปลาไหล ไงปลาไหลทุกคน
ไหลน้อย
นี่เห็นป่ะปลาไหลน้อยเห็นไหมทุกคนที่พี่เซนเอกมาดักปลาไหลดูดิไหลน้อยป่ะ ไหลน้อยป่ะพี่ซีเมนต์
ไหลน้อยเลย
ไหลน้อยปล่อยมันไปนะ
ตัวกระปิกระปอก
ยังมาอีกว่ะคนละตัวเปล่าวะ คนตัวเดียวกัน
เหมือนตัวนี้เล็กกว่า
เล็กกว่าเนาะ
ใช่ตัวตะกี้ใหญ่กว่านี่ตัวเล็กกว่า
เออ ปล่อยไป เอาไว้เดี๋ยวเรามาทำคลิปดักปลาไหลให้เพื่อนดู ถ้าลองมีตัวเล็กๆอย่างนี้นะ มีแต่ลูกมันเนาะ โอ้ยเทียบ ว้า แต่ส่วนใหญ่ยังไม่ใหญ่ นี่นี่นี่โอ้ยนี่ นี่ตัวนี้สีขึ้นแล้วนี่ เกล็ดเขียวเลยสีขึ้นเนี่ย เห็นปะ นี่เราผู้สวยอุ้ย สวยเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวดูเก็บไว้ก่อนตัวนึง เห็นปะสีเข้มเลยเห็นปะ เห็นไหม
อืมอืม
ตัวนี้เก็บไว้ก่อน พี่ไม่หยิบมันให้หน่อย นี่
โอ้ยตกความ
นี่สีเป็นไง ซูมไปซูมไปไกล เห็นปะไอ้ ให้ดูสีอุ้ย
โอ้ย
ร่วง
ไปไหน
เก็บตัวแหไป นี่ตัวนี้ตัวเมีย เดี๋ยวไปคัดเอาลายกระโดงดีกว่า นี่ตัวเมียคัดเอาลายกระโดงสวยๆนี่ อืม ตัวเมียนะเดี๋ยวคัดเอาลายกระโดงสวยๆ ให้ดูอย่างเงี้ย ตรงนั้นหน่อย ไม่เจอ มีแต่มันมีตัวเล็กอะ เผลอๆกลางคืนต้องไปช้อนกันนะทางนู้นอะกลางคืนพี่เซนเอกไปส่องนะเห็นตัวอันนี้เราช้อนมั่วๆไง ใช่ปะ
อืม
เดี๋ยวกลางคืนเราไปช้อนกันหลังสวนกันดีกว่า ดีป่ะพี่เซนมิน
ดี
ถือกล้องให้พี่เซนอีกหน่อยนะเพราะว่าทางเนี้ยมันมีแต่ตัวเล็กๆเนี่ยมันมีแต่ตัวเล็กๆตัวไม่ใหญ่เลย
ได้
นะ อยากได้ลายกระโดงแน่นๆนะทุกคน อันนี้ก็น่าจะยังไม่ใช่ที่เราต้องการนะ ยังไม่ได้ตรงตามสเปคที่เราต้องการปล่อย
เอา
<laughs> ปล่อย
ปล่อย
ปล่อยไม่ให้มันอยู่อย่างนี้แหละเนี่ยทำกำให้มัน เห็นปะทำกำให้มัน เดี๋ยวกลางคืนดีกว่านะ เดี๋ยวกลางคืนดีกว่าเดี๋ยวคืนนี้นะเดี๋ยวเราไปส่องไฟมันจะเจอตัวอยู่ที่ริมๆเลยเราจะเห็นตัวเลยนะเนี่ยมันจะชอบนอนอยู่ตามริมป่าผักบุ้งอ่ะที่พี่เซนเอกส่องให้ดูเห็นปะโคตรเยอะนะ แล้วเดี๋ยวให้พี่มิ้นถือกล้องให้พี่เอกก็จะช้อนนะ ก็เดี๋ยวคืนนี้เพื่อนๆน้องๆรอติดตามรับชมได้เลยนะครับเดี๋ยว